อันดับหนึ่งตอนนี้ยังเป็น Dune นะครับยังเป็น Dune Part ทูนะครับรายได้รวมอยู่ที่สองร้อยห้าสิบสี่นะต้องเรียนเรียนให้ทราบก่อนนะครับว่ารายได้รวมที่เป็นการสรุปรายได้แบบ yearly เนี่ยเขาเป็นรายได้ที่อเมริกาเป็นหลักนะอันดับสองตอนนี้เป็นกังฟูแพนด้านะครับอันดับสามเป็น One Love Bob Marley อันดับสี่เป็น Godzilla and Kong the New Empire นะครับแล้วก็วองก้ามาเป็นอันดับห้านะครับ ไอ้สามอันดับแรกเนี่ยทุกอย่างมันผ่านไปหมดแล้วโดยเฉพาะ Dune เนี่ยอยู่มาตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับอยู่มาจนถึงตอนนี้เนี่ยเดือนนึงแล้วบางโรงยังฉาย Dune อยู่เลยในขณะที่ โอ้ยบ๊อบมาเล่นี่ยิ่งอยู่มานานนะอยู่มาตั้งแต่วันวาเลนไทน์นะครับอยู่มาตั้งแต่สิบสี่กุมภาในขณะที่รายได้ของ Godzilla ที่ขึ้นมาแตะอยู่ที่อันดับสี่ของ Top ห้าหนังทำเงินประจำปีนี้เนี่ย เพิ่งเข้าฉายได้สัปดาห์เดียวครับ รายได้รวมที่อเมริกาแปดสิบเจ็ดล้านแล้วแล้วก็รายได้รวมทั่วโลกเนี่ยสองร้อยสองล้านเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นอย่างที่บอกครับไม่ว่าคำวิจารณ์จะไปในทิศทางไหนก็ตามนะครับทั้งต่างประเทศทั้งไทยจะมีทั้งดีปนไม่ชอบอะไรก็ตามเนี่ยแต่เรื่องรายได้โอพี่ก๊อตไม่แพ้ใครครับยังคงเป็นหนังที่ทำเงินแบบอือหือถล่มทลาย คุณโดราจังทักว่ามันเข้าฉายแบบไม่มีคู่แข่งชิลไม่ได้ชิลครับ จะชิลก็ อาจะชิลก็ได้เอาบอกว่าชิลก็ชิลแต่ว่าเป็นความชิลที่ไม่ได้โชคช่วยครับ ที่ Godzilla and Kong the New Empire เนี่ยเข้าฉายแบบไร้คู่แข่งเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะว่าโชคดีไม่มีหนังเข้ากันแต่เป็นเพราะว่าไม่มีใครอยากชน Godzilla ครับ ทำไมไม่มีใครอยากชน Godzilla เพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปภาคที่แล้วเนี่ย Godzilla versus Kong เนี่ยถ้าทุกคนจำได้นะครับหนัง Godzilla versus Kong เนี่ยเข้าฉายในจังหวะที่หนังหลายๆเรื่องไม่กล้าเข้านะครับเพราะว่าอะไรเพราะมันผ่าหมากสถานการณ์โควิดเลยครับ Godzilla versus Kong เนี่ยเข้าฉายในวาระที่ บางประเทศยังไม่เปิดโรงฉายหนังเลยครับบางประเทศก็เต็มไปด้วยเงื่อนไขอย่างบ้านเราตอนนั้นเนี่ยก็ต้องทำเก้าอี้เว้นตัวเว้นตัวแล้วก็กลายเป็นเงื่อนไขที่ทำให้หลายๆคนรู้สึกลำบากไม่ดูแล้วกันอะไรแบบนั้นน่ะ ห้ามกินนะตอนนั้นผมจำได้ไหมมาตรการตอนนั้นน่ะห้ามกินขนม นั่งเก้าอี้ตัวเว้นสองตัว แล้วก็ต้องใส่หน้ากากในขณะดูตลอดเวลา มันไม่ได้ มันไม่ได้ดูไม่ได้นะครับบ้านเราอ่ะมันดูได้แต่มันหงุดหงิดมันแบบว่าเงื่อนไขเยอะบางคนไม่อยากใส่หน้ากากอย่างเงี้ยก็จำเป็นจะอ้าวก็ไม่ดูแล้วกันอย่างเงี้ย ก่อนหน้านั้นหลายต่อหลายเรื่องที่เข้าฉายเนี่ยก็โดนคำนี้จากผู้คนแหละครับว่าโอ้เงื่อนไขเยอะไม่ดูแล้วกันแต่ Godzilla versus Kong เนี่ยโอ้เข้าเข้าจังหวะที่ คือผมจำได้ตอนนั้นไม่ได้ไปรอบสื่อมันนานมากแล้วอะเพราะว่ามันติดโควิดแบบเดี๋ยวก็หยุดโรงเดี๋ยวก็หยุดล็อกดาวน์ทั้งประเทศอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมด Godzilla versus Kong เข้าฉายในวาระที่เป็นแบบนั้นนะครับแล้วปรากฏว่าเป็นยังไงทำรายได้มหาศาลถล่มทลายครับแล้วก็กลายเป็นหนังที่ทำให้คนรู้สึกว่า จำเป็นต้องไปดูในโรงแล้วก็แห่กันไปดูในโรงนะครับจะตัวเว้นตัวอะไรก็ตามเนี่ยโอ้โห พอ Godzilla versus Kong ทำเงินขนาดนั้นเนี่ย ไอ้ภาคต่อเข้าฉายเนี่ยใครมันจะไปกล้าชนถูกไหมครับดังนั้นมันจึงเป็นการเข้าฉายแบบไร้คู่แข่งครับแล้วหลังจากนี้ไปเนี่ย ในจอใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้มีเรื่องอื่นนะครับหลานม่านี่เขาไม่ต้องการจอ IMAX ละมั้งผมว่าแล้วจอธรรมดาก็ร้องไห้ตาแตกอยู่แล้วก็อดซิลล่าก็จะยืนโรง IMAX ต่อไปครับดังนั้นใครยังไม่ได้ดูนะครับ โอเคเรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยมันอาจจะมีนู่นนี่นี่นั่นให้ตำหนิกัน แต่ว่าฉากบู๊ฉากแอคชั่นฉากสัตว์ประหลาดออกอะ่ะโหไม่รู้จะบ่นมันยังไงเลยครับ ผมทำดีครับ ผมไม่แอบอยากจะให้มันเป็นเนื้อเรื่องแบบ ก็อดซิลล่าตามล้างตามเช็ด ไคจูต่างๆที่มาใช้เรียกว่าไททันดีกว่าไคจูเดี๋ยวมันผิด universe ไททันต่างๆที่มาบุกโลกนะ เพราะว่าพล็อตในเรื่องเนี่ยเขาเล่าเรื่องนี้ตอนต้นเรื่องเขาบอกว่าคองอ่ะปกป้องมนุษย์ก็อดซิลล่าปกป้องโลกแล้วก็มีการเถียงกันครับว่าจริงหรือเปล่าก็อดซิลล่ามาทีนะชิบหายไปหมดมันเดินไปเดินมาก็เกิดนู่นเกิดนี่โอ้โหบ้านเมืองแบบว่ามันมาทำลายแล้วมันมาปกป้องกันแน่ฝั่งโมนาคนะครับด็อกเตอร์เขาก็เถียงเลยครับว่าเฮ้ยก็อดซิลล่าไม่มาเสียหายกว่านี้นะเวลาไอไททันบุกเนี่ยแล้วเขาก็ให้เราได้ดูตัวหนึ่งครับเหมือนที่ผมพูดในรีวิวอะในฉากแรกแรกฉาก ไม่ใช่ฉากแรกฉากแรกเป็นไอคองก่อน ฉากต่อมาที่เป็นเรื่องของก็อดซิลล่าบ้างที่เล่าเรื่องเนี่ย ก็อดซิลล่าต้องสู้กับตัวอะไรไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้ครับหน้าตาคล้ายๆปูทาราบะขาเป็นปูแต่หน้าเป็นปลาหมึก ไอ้มันโคตรมันเลยอันนั้นน่ะสนุกมาก ผมมันรู้สึกนะว่าถ้ามันทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ แบบเป็นการถกเถียงกันระหว่างมนุษย์ด้วยกันว่าตกลงก็อดซิลล่าจำเป็นหรือก็อดซิลล่าเป็นภัยหรือว่าก็อดซิลล่าเป็นผู้ปกป้องโลกกันแน่เนี่ยมนุษย์ก็เถียงกันไปอ่ะเถียงกันไปโดยทำอะไรไม่ได้นะครับแล้วเวลามีตัวอะไรมาก็อดซิลล่าก็มาเพื่อปกป้องแล้วก็เราก็จะได้ดูก็อดซิลล่าสู้กับสักสี่ห้าตัวก็ได้อะแล้วตอนสุดท้ายค่อยมีตัวแบบเป็น peak ๆอะไฮไลท์แบบตัวใหญ่สักตัวแล้วเป็นการยืนยันว่าใช่ก็อดซิลล่าปกป้องพวกเราจริงๆด้วยเนี่ยเออโอ้โหมันไตชักเลยนะ ผมชอบ anatomy ก็อดซิลล่าเวลาสู้มันดูน่าลุ้นดีมันแปลกดีเพราะมันแบบ มันไม่ได้มีสรีระเหมือนคนนะครับไอ้คิงคองอ่ะมันสรีระเหมือนเราดังนั้นมันก็สู้เหมือนเรานะครับมันก็โปกโปกแล้วก็จับทุ่มเงี้ยเออมันไอ้ก็อดซิลล่ามันจับไอ้คิงคอง suplex ด้วยนะตลกมากเลย <laughs> เออผมว่ามันสนุกดีแบบนั้นอะซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นทั้งหมดแต่มันมีส่วนที่เป็นแบบนั้นอยู่ครับก็อดซิลล่าสู้กับพี่มังกรอย่างเงี้ยโคตรมันเลยนะโคตรมันเลยแล้วได้ดูนะ IMAX อะจะบ้าบ้าบอ IMAX เนี่ยให้ตอบตอบโจทย์เรื่องการต่อสู้ไม่พอนะครับ ไอตอนลงไป Hollow Earth ยิ่งมันใหญ่เลยนะอ่ะใครดูแล้วมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ Godzilla นะครับ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เราจะไปต่อกันที่เรื่องราวของ Godzilla เลยครับ เพราะว่าหนังเนี่ยค่อนข้างจะทำเงินเยอะ แล้วก็ตัวผู้กำกับนะครับ คุณอดัมแวนการ์ดก็มีการถูกสัมภาษณ์ แล้วก็ได้พูดถึงรายละเอียดต่างๆ ที่มันเกี่ยวข้องกับหนังที่เพิ่งจะฉายไปนะครับ เรียนแบบนี้ก่อนครับว่า ในข่าว Godzilla เนี่ย มันอาจจะมีบางจุดที่เสี่ยงสปอยนะครับ แต่ผมจะพยายามไม่สปอยก็แล้วกันนะ เพราะว่าข่าวมันพูดถึงตัวละครลับ เอาพูดแบบนี้ดีกว่า ชัดเจนเลยสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดู ก็อดซิลล่ามีตัวละครลับนะครับ ไปดูเอาเองว่าเป็นตัวอะไร ใครดูแล้วอย่าคอมเมนต์นะ อย่าคอมเมนต์เผื่อผมอาทิตย์เดียว อย่าเพิ่งขอร้องอ่ะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งสปอย ผมจะไม่หลุดคำนั้นออกมาก็แล้วกัน ถ้าจะเป็นไปได้ <laughs> อ่ะประเด็นนี้น่าสนใจเพราะว่าอะไร เพราะว่าอดัมวินการ์ดออกมาให้สัมภาษณ์ครับ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครที่มีการซ่อนเอาไว้ไม่เอามาใช้ในการโปรโมท ซึ่งอันนี้เนี่ย ก็หลายๆคนก็สงสัยครับว่าทำไมไม่ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยมันจะได้โปรโมทไงก็ซิล่าคนไม่ต้องการ แต่ แต่เจ้าตัวก็ยังเชื่อเรื่องนี้อยู่ครับ เอาแบบนี้ ผมไม่แปลบทสัมภาษณ์แบบเป็นคำต่อคำก็แล้วกันนะครับ เอาเป็นภาพรวมก็แล้วกัน อดัมวินการ์ดเองเนี่ยรู้สึกยังเชื่ออยู่ครับ เรื่องของการสร้าง surprise factor ในหนัง ให้คนเข้าไปรู้เรื่องที่ไม่เคยรู้มันเลยสักนิดเนี่ยในโรงภาพยนตร์ แกบอกว่ามันว้าวและมันน่าสนใจดีนะฮะ แล้วการใส่ตัวละครตัวนี้เข้าไปเนี่ย มันก็ตอบโจทย์หลายๆโจทย์ โดยเฉพาะโจทย์สำคัญ เขาเรียกว่าโจทย์แห่งความร่วมมือ มันดูร่วมมือกันยากนะครับ ถ้าใครได้ดูในหนังจะเห็นว่าตอนที่พี่คองเขารู้ตัวแล้วอะว่าเอาไม่อยู่อะเออสู้ไอ้ Scar King ไม่ไหวอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีคนช่วยถูกไหมครับ แกก็ไปตามนะครับ ก็จงใจไปเพื่อไปตามอ่ะ เออ ไปตามเลย แล้วปรากฏว่าการไปตามอ่ะ เออ แบบว่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฟังกูก่อน <laughs> ฟังกูก่อน ไอ้ ไอ้ชมพูไม่ฟังเลยครับ พี่ม่วงไม่ฟังใครเลยครับ อัดอย่างเดียวเลย เห็นหน้าของคองมากูเล่นอย่างเดียวเลย คือไม่ฟังอีลาค่าอีลมอะไรเลยครับ ดังนั้น มันต้องมีตัวกลาง เออ มันก็กลายเป็นพล็อตที่สำคัญนะครับ ซึ่งผู้กำกับไม่มีการเผยอันเนี้ยมาในการโปรโมทเลยแม้แต่นิดครับ อาจจะมีการหลุดออกมา ซึ่งอันนั้นเป็น เป็นประเด็นอื่น ไม่เกี่ยวกับทางสตูดิโอ แกพูดเรื่องนี้เลยครับ ว่าแกต้องการให้มันมีอะไรที่ ที่เป็นเซอร์ไพรส์ในหนัง นั่นน่ะนำมาซึ่งอะไร นั่นนำมาซึ่งฉากหนึ่งที่ใครไปดูมาแล้ว จะรู้ได้ตรงกันว่า ตัวอย่างโกหกอีกแล้ว ใช่ครับ ตัวอย่าง Godzilla and Kong the New Empire มีฉากที่ทำสันดานเหมือนตัวอย่าง Marvel อันนี้ครับ ก็คือมีการลบตัวละครออก ทุกคนจำได้ถูกไหมณวันที่ตัวอย่าง Spider-Man No Way Home เข้าฉายเนี่ย มันก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยการใส่ตัวละครที่เป็นตัวร้ายเข้ามาแล้วครับโหมีอิเล็กโตร มีแซนแมน มี The Lizard มี Doctor Octopus อะไรโผล่มาก็ตื่นเต้นมาก แต่ตอนนั้นเนี่ยกระแสคนเขาไม่สนใจครับมันจะมีตัวร้ายอะไรบ้าง เขาสนใจอะไร เขาสนใจว่ามันจะมีสไปเดอร์แมนอีกสองตัวมาไหมแล้วมันก็ลือเยอะมากครับว่าจะมีแอนดรูว์กาฟิลกับโทบี้แม็กไกวร์มาโผล่หนัง Spider-Man No Way Home ของ Marvel Studio ซึ่งไอ้แอนดรูว์กาฟิลซึ่งกำลังโปรโมทหนังเรื่องอื่นอยู่นะครับ ก็ปฏิเสธตลอดเวลาครับ ไม่ใช่ไม่มีพูดยังไงถึงจะเชื่อเนี่ย จนเจอช็อตเนี่ยแหละครับ ช็อตที่เป็นเข้าใจว่าเป็นช็อตสุดท้ายของตัวอย่างสุดท้ายนะครับ ที่ ทอมฮอลแลนด์ในบทของปีเตอร์บาร์เกอร์ กระโดด เข้าใส่สามตัวร้ายอ่ะ แม่งดูแบบไหวไว้ทอมเอาไอ้ไอ้ไอ้ปีเตอร์สามตัวเลยนะ แล้วในจังหวะนั้นเราก็เห็นไอ้ลิเซอร์หน้าสะบัดอย่างเงี้ยนะครับ โบ๊ะอย่างเงี้ย จนสุดท้ายเขาก็มาเฉลยในหนังว่าไอ้ตัวอย่างตัวอย่างเนี่ยเขาลบสไปเดอร์แมนอีกสองคนทิ้งไป มันมีสไปเดอร์แมนโทบี้แม็กไกวร์กับสไปเดอร์แมนแอนดรูว์การ์ฟิลด์อยู่ในฉากนี้ด้วย แล้วแอนดรูว์การ์ฟิลด์อ่ะม้วนหน้า แล้วก็ตีนเข้าหน้าเลยครับ เข้าหน้าเลย แต่ในฉากนี้ ฉากเนี่ยทำเหมือนกับ Spider-Man No Way Home เลยครับ มีการลบตัวละครทิ้งไปตัวหนึ่ง เป็นตัวอะไรไปดูหนังเอานะครับ แต่มันเป็นตัวละครที่อดัมวินการ์ดตั้งใจจะใส่เข้ามาเพื่อเป็นเซอร์ไพรส์ ซึ่งอันเนี้ยอดัมวินการ์ดให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ด้วยครับ แกบอกแบบนี้เลยครับว่ามันจำเป็นจะต้องปิดตัวละครตัวลับตรงหนึ่งลงไปเพื่อ big surprise ครับ ซึ่งตอนในการประชาสัมพันธ์เนี่ย ผมยอมรับโดยดุษฎีครับว่าเรามีการลบตัวละครตัวหนึ่งออกไปจากตัวอย่างครับ เทคนิคนี้เนี่ยอดัมวินการ์ดบอกว่าเราเอามาจากสไปเดอร์แมนเลย ผมไม่เห็นว่า Spider-Man No Way Home ของไอ้มาเวลเขาทำแบบนี้ แล้วอดัมวินการ์ดก็บอกว่า oh it's genius <laughs> อัจฉริยะ เฮ้ยทำแบบนี้ก็ได้ อันนี้เป็นมุมมองที่ตรงข้ามกับเราในฐานะผู้บริโภคนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ได้ขี้โกง ถ้าจะโปรโมทก็เอาไปเอาโปรโมทช็อตที่มันไม่มีสิ เอาช็อตใหญ่แล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยก็ดึง layer ทิ้งไปเนี่ย เฮ้ยโกงบอกว่าฟังแล้วมันเหมือนโกงอ่ะ คือสำหรับผมนะ ตัวอย่างอะไรนะ Avengers ที่มีช็อตที่มันวิ่งกันน่ะ แล้วมี Incredible Hulk ตัวเขียวอยู่ด้วยเนี่ย แล้วเราก็รอว่าเมื่อไหร่บรูซแบนเนอร์จะกลายเป็นตัวเขียวสักทีเนี่ย สุดท้ายไม่มีเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าโกงแล้วนะ ว่ามันมีการใส่ช็อตที่มันไม่ได้ใช้อ่ะ หรือในสไปในใน Star Wars อันแรกนะครับ Star Wars แรก อะไรนะ ผมจำ Star Wars Star Wars Rey ภาคแรกอ่ะ ที่มันมีไคโลเรนทำอย่างเงี้ย แล้วเป็นด้านหลังอ่ะ แล้วทุกคนก็ตื่นเต้นกันมากว่าโอ้โห lightsaber อะไรว่ามีสามแง่ง คือมันมีสามแง่งจริงครับ แต่ฉากที่เห็นแต่ข้างหลังไคโลเรนแล้วมันทำ อย่างเงี้ย มันไม่มีในหนังครับ อื่นๆอีกมากมาย ก็ ก็ก็ไม่มี แต่ผมรู้สึกว่า โอเคอันนั้นก็ถือว่าเป็นฉากเพื่อการประชาสัมพันธ์ สำหรับผมผมว่าไม่ ไม่ได้โกงนัก เออไม่ได้โกงนัก ไม่ได้โกงนัก ไม่ได้ถือว่าโกงนัก แต่ ไอ้ใส่ช็อตที่มัน มีการเอาตัวละครออกไปเนี่ย ผมไม่รู้เรื่องผิดกฎหมายไม่ผิดกฎหมายนะครับ เพราะว่ามีการฟ้องร้องกันเรื่องตัวอย่างโกหกทำให้ผู้บริโภคเข้าไปดู แล้วไม่ได้เห็นในสิ่งที่ตัวเองอยากดูเนี่ย เคยมีการฟ้องกันแต่ว่าไม่สำเร็จนะครับ ไอ้คนฟ้องไม่ได้ตังค์ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ตอนนั้นเขาฟ้องหนังเรื่อง Yesterday ดังนั้นผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับ เอาเรียนแบบนี้ก่อนว่ากฎหมายว่าการหลอกลวงผู้บริโภค มันถือเป็นการหลอกลวงผู้บริโภคหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ผมไม่ชัวร์แต่ในความรู้สึกอะ ผมรู้สึกว่าแบบเนี้ย โกงว่ะเออลบอะโกง ซึ่งอันนั้นน่ะเป็นมุมเราว่าโกง แต่มุมอดัมวินการ์ดอะผู้กำกับไอไอ Godzilla and Kong the New Empire อะ แกไม่ได้มองว่าโกงครับ แกมองว่าแบบเนี้ยเฮ้ย นี่มันอัจฉริยะชัดๆ <laughs> คือไม่ต้องพยายามตัดไง เราไม่อยากให้เห็นตัวละครไหนในฉากไหน แล้วก็เอามันออกก็แค่นั้นแหละจะไปยากอะไรวะ ในมุมพี่อาจจะอัจฉริยะแต่พี่จะทำกันบ่อยนักนะครับ ผมว่าปวดประสาทครับ คือไม่ใช่อะไร เวลาเราทำ trailer reaction น่ะ เราจะไปทำอะไรได้ครับ ถ้ามันเป็นแบบเนี้ย เอ่อ ไม่ถือว่าเป็นการหลอกลวง หลอกครับ เฮ้ย ใส่มาไม่มี อ่ะแต่วันนี้อันนี้ คือถ้ามันไม่มี ถ้ามันมีแต่มันไม่มี อ่ะอันนี้เป็นประเด็น นี่เป็นประเด็น โอเค ขอบคุณคุณดาร์ก ที่ดาร์กการูด้า ขอบคุณที่เป็นประเด็นขึ้นมา ใช่ เพราะว่าสมมุติว่าเราซื้อขนม ในห่อเขาบอกว่าจะมีอะไรบ้าง ในห่อนี้จะมีของแถมตุ๊กตุน ตัวหนึ่งแล้วก็มีขนมเป็นลูกอมให้เราสี่เม็ด เขียนอยู่หน้าซอง แล้วเราซื้อมาแกะ แล้วมันไม่มีตุ๊กตุนแม่งมีแต่ขนมลูกอม ไอ้หลอกลวงผู้บริโภค บอกว่ามีแล้วไม่มี แต่ในทางกลับกันอ่าเราซื้อขนมถุงมา มันบอกว่ามีขนมอย่างเดียว ในถุงนี้จะมีลูกอมรสนมสี่เม็ดนะ เราแกะแควดออกมา มันไม่ได้มีแค่ลูกอม มันมีตุ๊กตาอยู่ในนั้นให้เราตัวหนึ่งด้วย ถือว่าหลอกลวงผู้บริโภคไหมครับ มันให้เราเยอะกว่าที่มันโฆษณาไว้อะ <laughs> ในมุมของผู้บริโภคนะผมไม่รู้เรื่องกฎหมายนะผมไม่รู้เรื่องกฎหมายใครอยากรู้ในเชิงกฎหมายคุณไปถามพี่ทนายแก้วนะครับเขาไลฟ์อยู่เอ่อหมอเงินถามหมอความตอบช่องมันนี่โค้ชเขาไลฟ์อยู่ตอนนี้แวบไปถามนิดนึงก็ได้ถ้าแกตอบแล้วมาบอกผมด้วยว่าคำตอบคือยังไง แต่ในมุมผู้บริโภคอะ ถ้าบอกว่ามีแล้วไม่มีเราโกรธเรารู้สึกแบบเฮ้ยหลอกกันน่ะคุณบอกว่ามีแล้วไม่มีอ่ะ แต่ ไม่ได้บอกว่ามีอ่ะแต่เปิดมาแล้วดันมีอ่ะ เฮ้ย กำไรเปล่าวะ <laughs> ได้เพิ่มไม่เป็นไรป่ะเออได้เยอะกว่าที่เขาบอกว่าจะมีอ่ะไม่เป็นไรป่ะ อันนี้ไม่รู้อันนี้เป็นแล้วแต่คนอันนี้เป็นแล้วแต่คน เหมือนในหน้าซองเขียนว่ามีห้าชิ้นน่ะแต่แกะมามีหกชิ้นน่ะคุณฟ้องสคบป่ะ เป็นผมไม่ฟ้องนะผมก็เอาไปกินน่ะ แต่ถ้าเปิดมามีสี่ชิ้นจะโกรธแล้วก็ถ่ายคลิปด่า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  <laughs> อันนี้ผมไม่รู้แต่นี่ผมบอกไงเป็นความรู้สึกในมุมผู้บริโภคถูกไหม เปิดซองมาหน้าซองบอกมีสี่แต่มีสามโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเฮ้ยไม่ได้ เออนั้น ซึ่งอันเนี้ยเหมือนกัน ในตัวอย่างไม่มีแต่ในหนังมี กำไรป่ะวะเออให้มันคิดแบบนั้นถือว่ากำไรป่ะเออ ไม่รู้คิดเอาเองแล้วกันแต่นี่เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นหลังจาก Godzilla and Kong the New Empire เข้าฉายเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ตรงปก แต่มีเซอร์ไพรส์ดีกว่าไม่ตรงปกแล้วไม่มีอะไรเลยใช่ไหม กำไรครับใช่ไหมผมก็รู้สึกแบบนั้นอ่ะเออพอมาคิดในมุมกลับอะ ว่าพอบอกว่าไม่มีแล้วมันมีของให้อ่ะ เหมือนผมซื้อเก้าอี้เออผมเพิ่งซื้อเก้าอี้ใหม่มาผมเพิ่งซื้อเก้าอี้แล้วเขาก็ให้ ให้เสื่อโยคะมาเฮ้ย ตอนจะขายไม่บอกจะให้แล้วพอซื้อปุ๊บให้ แล้วก็ให้บอลนวดมือมา เฮ้ย ดีดิหลอกลวงผู้บริโภคไหมไม่แต่ถ้า ซื้อเก้าอี้มาแล้วไม่มีพนักข้างหนึ่งเนี่ยอันนี้ไม่อันนี้เลว <laughs> ไม่เกี่ยวสิครับเขาเป็นคนขายเขาเลือกได้ เอ่อ ถ้าไม่ครบมันคือหลอกง่ายๆผู้ขายเลือกได้แต่คนซื้อเลือกไม่ได้ ผมว่าไม่หลอกมันเป็นเซอร์ไพรส์อาจจะเป็นน้ำใจเออที่มันเป็นน้ำใจน้ำใจป่ะ คือถ้ามันมีอ่ะสมมุตินะสมมุตินะ สมมุติรูปเนี่ย มันมี สองตัวอย่างงี้อ่ะแล้วเราไปดูในหนังอ่ะช็อตเดียวกันเนี่ยมันเหลือก็อดซิลล่าตัวเดียวอ่ะแว่อย่างเงี้ย หลอกลวงป่ะ <laughs> ไม่รู้แล้วกัน อันนี้ไปคุยกันเอาเองแล้วกัน ไปคุยกันเอาเองแล้วกัน ผมชอบนะ ไม่มีแต่มี ใช่ไหม ไม่มีแต่มีนะ อ่ะ นั่นคือประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องราวของตัวละครลับใน Godzilla and Kong the New Empire นะครับ แต่อดัมวินการ์ดไม่ได้ให้สัมภาษณ์แค่นั้นครับ แกพูดยาวไปจนถึงเรื่องของอนาคตของ MonsterVerse ด้วย จากคำวิจารณ์เนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าจะไปต่อไหวเหรอเรื่องมันไม่สนุกมันแบบคราวที่แล้วสนุกกว่าหรืออะไรก็ตามนะครับ แต่อย่างไรก็ตามกลับไปที่เดิมครับ มันได้ตังค์แล้วมันได้ตังค์ไม่น้อยฮะมันได้ตังค์เยอะด้วยเผลอๆจะติด top ห้า top สิบหนังทำเงินแห่งปีเลยแหละ Godzilla and Kong เนี่ย ดังนั้นค่อนข้างชัวร์ครับว่าจะไปต่อแน่นอน และอีกมุมหนึ่งเนี่ยหนัง Godzilla เนี่ยผมใช้คำว่า MonsterVerse ดีกว่า MonsterVerse ไม่เหมือน Dune นะครับไม่ได้มีหนังที่เป็นไม่ไม่ได้เป็นหนังแฟรนไชส์ที่เป็นต้องทำทรงแบบดูนน่ะต้องมารอตกผลึกผมขอถอยมาสักก้าวหนึ่งเพื่อจะรอดูมันจะยังไงแล้วค่อยไปทำต่อดีกว่าแบบนั้นไม่ใช่ครับ Godzilla and Kong เนี่ยจากที่เราดูมาภาคล่าสุดเนี่ยเขาทำมาเอาบันเทิงเขาทำมาเอาสนุกดังนั้นสนุกและโกยรายได้ครับถ้ามันโกยรายได้ได้เขาก็ต้องแบบประกาศทำทันทีครับดังนั้นตอนนี้เนี่ยอดัมวินการ์ดก็มีการพูดถึงภาคต่อทันทีครับหลังจากที่หนังภาคเนี้ยประสบความสำเร็จตั้งแต่เปิดตัวนะครับอดัมวินการ์ดให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับภาคต่อของ Godzilla หรือว่าหนังในชุด MonsterVerse เอาไว้แบบนี้ครับว่าแน่นอนในสมองผมตอนนี้เนี่ยนี่คืออดัมวินการ์ดนะครับเนี่ยแกบอกว่าเนี่ยในสมองผมตอนนี้เนี่ยพอมีไอเดียอยู่บ้างครับว่าเราสามารถพาจักรวาลสัตว์ยักษ์เนี่ยไปทางไหนได้บ้างในทิศทางที่เราได้ดูจาก Godzilla and Kong เนี่ยมันเป็นทิศทางที่ผมว่าน่าสนใจนะนั่นก็คือมันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคองมีภัยคุกคามแล้วเราก็ได้เห็นเรื่องราวของคองที่มีภัยคุกคามว่ามันรับมือภัยคุกคามนั้นอย่างไรถ้าเราต้องทำหนังภาคต่อไปอีกเนี่ยอดัมวินการ์ดบอกผมว่าคราวนี้มันต้องเป็นทีของก็อดซิลล่าบ้างแล้วที่จะได้มีเรื่องราวในทำนองเดียวกันเราจะย้ายฝั่งมาให้ก็อดซิลล่าเป็นตัวเด่นบ้างเพื่อจะได้ไปค้นในเรื่องราวของเขาในขณะที่เอาจริงๆทางฝั่งคองเองเนี่ยณวันที่เรื่องราวใน Godzilla and Kong ฉายจบไปเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะของเรื่องราวของฝั่งคองทั้งหมดเพราะว่าอะไรคองเพิ่งจะได้นั่งบัลลังก์คองเพิ่งจะกลายเป็นโทรเพิ่งจะกลายเป็นคิงเพิ่งจะได้เป็นราชันในหมู่ของเผ่าพันธุ์เดียวกันและแกก็เพิ่งจะได้มีพื้นที่ที่เหมาะสมที่จะได้อยู่นี่แหละดังนั้นเรื่องราวฝั่งคองเองก็ยังไม่จบมันก็มีอะไรที่น่าติดตามอีกต่อไปเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคองจะเป็นผู้นำแบบไหนอดัมวินการ์ดบอกแบบนี้ครับว่ายังไงคองก็ไม่เป็นผู้นำแบบ Scar King แน่นอนอยู่แล้วคองอ่ะเขาไม่ใช่เผด็จการคุณดูหน้าตาเขาสิคุณดูวิธีการดูแลผู้ที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของเขาสิไอ้ลิงแดงจิ๋วใช่ไหมไอ้ลิงแดงจิ๋วเนี่ย ตอนแรกเนี่ยพยศจะตายเห็นไหมครับ พยศไม่พอนะเออขอพูดนิดนึงเหอะไอ้จิ๋วเนี่ยแสบเหลือเกินหลอกไปกินน้ำไอ้แสบ ตัวมึงแค่เนี้ย กินน้ำแล้ว ไอ้เวนมึงได้หน้าได้ออสการ์นะเล่นได้ขนาดนั้น <laughs> มันเล่นดีนะไอ้จิ๋วเนี่ยตอนฉากออสการ์ไอ้ตอนฉากกินน้ำเนี่ยใช่ไหมมันพาคองไปโอ้โห โอ้โหพี่กินน้ำก่อนพักก่อนเดินทางอีกไกลแล้วมันก็กินน้ำแต่หน้ามันน่ะประทานโทษนะครับหน้ามึงเหี้ยมากหน้ามึงแบบ แล้วก็ทำเป็นแกล้งกินน้ำอีเปรต <laughs> นั่นน่ะคองอ่ะดีจนไอ้จิ๋วเนี่ยที่มันไม่ชอบคองเลยเนี่ยสุดท้ายยังกลับมาเป็นฝั่งดีของคองได้เลยครับดังนั้นเรื่องราวว่าคองจะเป็นผู้ปกครองแบบไหนเนี่ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจครับเหล่านี้เป็นตะกอนนะครับที่อดัมวินการ์ดทิ้งเอาไว้ครับว่าในสมองตอนเนี้ยเขามีประมาณไหนอยู่บ้างนะครับดังนั้นรอดูต่อไปก็แล้วกันครับว่า Godzilla หนังชุดเนี่ยหนังชุด MonsterVerse จะเดินก้าวต่อไปอย่างไรนะครับแต่ผมเชื่อว่ามันจะไม่รีบมากนักครับมันจะไม่รีบมากนัก ไม่ใช่บอกว่าเขาเป็นแบบเป็นแบบดูนนะครับที่แบบว่าต้องมีทรงหน่อยอ่ะ เขาไม่ใช่แบบนั้นครับแต่ว่า Godzilla เนี่ยเขาค่อยๆเดินอยู่แล้วครับเขาค่อยๆเดินอยู่แล้ว Godzilla ภาคแรกเนี่ยสองพันสิบสี่เอา Godzilla ภาคแรกสองพันสิบสี่เขาก็ยังเดินไปได้แค่ห้าตอนเท่านั้นครับ Godzilla Kong Skull Island King of the Monster versus Kong แล้วก็ and Kong เนี่ยเพิ่งจะห้าตอนตกเฉลี่ยสองปีเรื่อง ไม่ได้โอ้โหมากระโชกโฮกฮากสำเร็จกูทำทีปี สามสี่ เรื่องเหมือนบางจักรวาลแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่รู้จะเอายังไงนะครับไม่แบบนั้น ไอ้ MonsterVerse เนี่ยเขาค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ถึงแม้มันจะได้เงินนะแต่แล้วก็เขาก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆซึ่ง ถ้าเป็นแบบนี้ลูปนี้ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ ยี่สิบหก ก็อาจจะได้ดูครับ